How will we end? Believe the time is ours forever.
ผมก็โอเคฮะ ผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Angerofstick5 นะครับ มันจะเป็นเกมเหมือน แบบว่าให้ฆ่าพวกคน หรืออะไรบลาบลาหรือซอมบี้นี่แหละนะครับ มันซึ่งจะมี ปืน มีหัวใจ มีท่า อันนี้คือยาถอนพิษ ส่วนนี่คือขวาน คือดาบนะฮะ ซึ่งผมจะเล่นด่าน10ดูกันว่ามันจะยากถึงไหน ตุบตุบ ผมจะไม่เล่นอะไรหรอกครับผมแค่ จะทำให้ดู ว่าจะเล่นยังไง ผมจะสอนเล่นนะฮะ ถ้าเตะก็ตัวสีฟ้านี่ ตีก็ สีแดงนี่ฮะ ถ้าจะ หัวเข่าใส่ก็ทำอย่างนี้ ต้องอยู่ใกล้ๆก่อนนะฮะถึงใส่ได้ เตะ อย่างนี้ โอ้ย ก็อยาก โอ้ยหยุดที่ไอ้ป้าเอ้ย ฉันมีอาวุธลับ ไม่รู้หรอก ปล่อยซะเถอะ แค่สอนลินเองนะฮะ ไม่ วู้ระวังซอมบี้ด้วยนะ เฟอเกิดแตกขึ้นมาโดนกัด ไม่ใช้ยาก็เวรเลย อ้าว เกือบไปแล้ว ถ้าตอนแรกนี่คุณเข้า setting มันแค่จะเป็นเลือดสีฟ้านะฮะ คุณถ้าอยากได้เลือดสีแดงก็คลิกเลย จะมีเสียงก็คลิกตัวนี้ ตอนแรกมันจะมีเสียง ผมต้องมีปรับมีเสียง โอเคนะ คุณต้องฆ่าพวกนี้ล่ะฮะ อย่างเช่นพวกสีฟ้านี่ ถ้าอยากโยนก็คลิกตัวนี้ ไปใกล้ๆมันแล้วก็คลิกตัวเดิน อย่างนี้ล่ะ เข้าใจไหมฮะ เอาไปเอามามันก็ตาย ต้องให้มันล้มก่อนฮะ โอเคแล้วฮะ โดดเตะอันนั้นด้วยนะฮะ บางทีก็ได้เงินเหรียญ ผมจะไม่เข้านะ ผมจะสาธิตให้ดูว่าเขาเล่นยังไง หรือว่าจะเล่นนะฮะ ถ้าจะจีบมันก็กดสีส้มนะฮะ โอ้ แต่มันตายไปแล้ว โอเคฮะ ผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะฮะ คลิปก็จบเท่านี้แหละฮะ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้หรือวิดีโอไหน ก็อย่าลืมกด Subscribe และกด LIKE ด้วยนะฮะ กด SHARE ไม่เข้าใจอะไรก็กด COMMENT ด้วยนะฮะ โอเค บ๊ายบาย